สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี หญ้าและวัชพืชหยุดการเติบโตได้สมใจ เมื่อใช้นิวเคไดสารสกัดอินทรีย์ 100% ชนิดเข้มข้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับดิฉันพัชรากันที่มาผู้ดำเนินรายการค่ะเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะแน่นอนว่ารายการกล้าท้ารวยมีเรื่องราวความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจขายตรงกับ New KC Life ที่จะมาพูดคุยรวมไปถึงมาพูดคุยแนะนำประสบความสำเร็จอย่างไรกับ New KC Life ให้มั่นคงและยั่งยืนอย่างครั้งที่แล้วนะคะเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วว่าการทำธุรกิจขายตรงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายค่ะทุกอย่างต้องมีการแลกมาด้วยความเสียสละความอดทนรวมไปถึงการร่วมงานกับบริษัทที่ดีที่มั่นคงอย่าง New KC Life และเรานะคะก็ได้พูดไปหลายครั้งแล้วค่ะว่า New KC Life เองขายความจริงนะคะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยมีผู้บริโภคหลายคนต่างที่จะชื่นชอบเข้ามาร่วมงานกับ New KC Life แล้ววันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวข้อโต้แย้งต่างๆใน 20 คำถามที่ ผู้คนหลายคนนะคะสงสัยว่าการร่วมงานกับบริษัทขายตรงจะทำจริงและได้จริงจะมีการหลอกลวงผู้บริโภคหรือหลอกลวงการซื้อสินค้าต่างๆมากมายอีกหรือไม่ค่ะวันนี้ค่ะแขกรับเชิญที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราก็คือทางด้านของคุณณัฐพลสัจจพิทักษ์ชัยแขกรับเชิญประจำรายการไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาพบกับท่านกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุย
ครับ
20 คำถามถามตอบกันต่อเลยนะคะอาจารย์ซึ่งครั้งที่แล้วเราจะพูดคุยกันในเรื่องของ
ฮะ ครับ
New KC Life
ครับ
มีบริษัทตั้งมากี่ปีแล้วมีนโยบายอย่างไรบ้างมีแผนงานอย่างไรรวมไปถึงการปรับเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ๆต่างๆที่รับรองว่าเข้ามาบริหารงานให้มีความยิ่งใหญ่มีความมั่นคงมากกว่าเดิมวันนี้ค่ะจะพูดคุยถึงข้อโต้แย้งต่างๆ
ครับ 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 ครับ
ที่ทางด้านของคนที่จะมาร่วมงานสงสัยกันว่า
ครับ
ทางด้านของ New KC Life เองจะเหมือนบริษัทอื่นๆที่มีการบังคับให้ซื้อสินค้าก่อนไหมต้องมีการลงทุนเอาเงินของตัวเองมาลงทุนจำนวนมากเป็นหลักหมื่นหลักแสนเพื่อซื้อสินค้าแล้วก็ไปขายต่อแบบนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ฮะ ครับ ครับผม ครับ คือการบังคับเนี่ยไม่มีใครชอบหรอกครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
การบังคับจิตใจเนี่ยไม่มีใครชอบแต่การที่ให้เขาเนี่ยนะครับเขาเรียกเต็มใจอยากซื้อเต็มใจอยากใช้สินค้าเนี่ยสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าสินค้าเรามีคุณภาพหรือเปล่ามีความต้องการไหมคือเขาต้องเช็คความต้องการเขาก่อนว่าเขามีความต้องการไหม
ค่ะ
นะครับผมเองในฐานะโฆษก New KC Life เนี่ยนะครับ ก็ต้องมาเรียนถามบอกท่านผู้ชมครับสินค้าของนิวเคซีไลฟ์เนี่ยเราไม่บังคับซื้อฮะ
ค่ะ
ท่านสามารถซื้อได้นะครับสั่งซื้อมาได้ตามจำนวนที่ท่านต้องการนำไปใช้
อืม
อย่างเช่นสารจำกัดวัชพืชนิวเคซีไดเนี่ยนะครับขวดเดียวนะฮะเราก็ขายครับส่งถึงบ้านท่านเลยฮะ
ค่ะ อ่าใช
โทรเข้ามาค่รับส่งถึงบ้านเราเลยครับขายปลีกเนี่ยก็ 490 บาทต่อขวดนะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าซื้อเยอะเห็นไหมฮะ
ค่ะ <laughs> โอ้โห
ถ้าซื้อเยอะแต่ซื้อเป็นลังเนี่ยนะครับก็ลดราคาลงไปฮะ
ลดราคาลงไปอีก
ส่งถ้าสั่งซื้อเป็นลังแน่นอนเราก็ได้ราคาถูกลง
ค่ะใช่
ถามว่าเราบังคับซื้อไม่ได้บังคับซื้อฮะแต่เรามีนะครับวิธีการให้ท่านเนี่ยนะครับ
ไม่บังคับ
ในการได้ส่วนลดเป็นพิเศษแต่ก็ต้องซื้อเยอะนิดนึงก็ถือว่าคุ้มนะฮะเราก็เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็สินค้าทุกตัวก็สามารถซื้อไปจำหน่ายได้อย่างเบต้ากูแคนพัทก็อยู่ที่นะครับราคาอยู่ที่1,000 นะ1,000
อืม ค่ะ ค่ะ
กว่าบาทนะก็สามารถที่เป็นดำเนินการได้งั้นการบังคับซื้อสินค้าในนิวเคซีไลฟ์ไม่ได้บังคับซื้อครับยกเว้น
อืม
ท่านจะลงทุนทำธุรกิจ
อ่าอันนี้ต้องซื้ออยู่แล้วค่ะอาจารย์
นะครับ ครับเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาบอกเป็น investor ครับนักลงทุนนะ
<laughs> นักลงทุนอืม
ถ้าท่านอยากจะเป็นนักลงทุนเสริมรายได้นะครับกับตัวเองอยากจะมีรายได้เพิ่ม
ค่ะ
จากงานประจำที่ท่านทำอยู่
อืม
นะครับอย่างเช่นทำงานกินเงินเดือนอยู่ทำไปฮะไม่ต้องออกนะฮะผมบอกไว้ก่อน
ไม่ออกนะคะไม่ออก
นะครับใครมาบอกให้ท่านออกไปทำเครือข่ายไม่ต้องออกนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ทำต่อไปครับกินเงินเดือนแต่ว่าท่านก็หาอาชีพเสริมฮะ
อืม อาชีพเสริมดีกว่า
เพราะว่าธุรกิจแบบเครือข่ายเนี่ยมันอาชีพเสริมได้
ค่ะ
สามารถสร้างรายได้มีเงินเข้ามาไม่ต้องมากครับสัปดาห์ละ 3,000 4,000 5,000 นะครับเดือนหนึ่งก็ 10,000 20,000ก็พอครับค่าน้ำค่าไฟค่ามือถือค่าเครื่องสำอางค่าแต่งกาย
โอ้โห เดือนหนึ่งก็เยอะอยู่นะคะอาจารย์ค่ะ อ่า
เสื้อผ้าชุดใหม่ๆก็สามารถที่จะทำได้อยู่ฉะนั้นนิวเคซีไลฟ์ไม่เน้นการบังคับซื้อสินค้าครับอยู่ที่ความพอใจของท่านนะ
ค่ะ ความพึงพอใจ
ครับผม
ว่าท่านมีความพึงพอใจสินค้าตัวไหนก็สามารถสั่งซื้อได้ขวดเดียวแล้วก็ส่งกล่องเดียวแล้วก็ส่งอืม
นะ ครับ ส่งครับแล้วก็ท่านก็ไปดูว่าถ้าท่านอยากจะจำหน่ายสินค้าลูกค้าเยอะมากในพื้นที่นั้นเพราะเรามีทีวีช่วยสินค้าดีทีวีช่วยรุ่นติดตาและรุ่นติดหู
ค่ะ ค่ะ ติดหู
สุดท้ายได้บอกติดใจด้วย
<laughs> ติดใจ
นะครับเมื่อติดใจแล้วลูกค้าในเขต
<laughs> ค่ะ
area พื้นที่ของท่านเนี่ยมีความสนใจในธุรกิจคือมีแต่เรียกร้องหานิวเคซีได้สารจำกัดวัชพืชนะครับอินทรีย์
ค่ะ
100% มีแต่คนถามหาอยากจะถามหาไม่ว่าจะเป็นเบต้าคูแคนพลัสไม่ว่าจะเป็น
อืม
B1 ไม่ว่าจะเป็นซินวี่สบู่ฟิตทูยูมีแต่คนถามหาท่านเพราะว่าออกรายการทีวีแบบนี้นะครับ
โอ้โห หลากหลาย ค่ะ
ถ้าท่านอยากจะเป็นตัวแทนก็แนะนำบอกต่อก็สามารถเข้าสู่ธุรกิจกับนิวเคซีได้ ก็ตามใจท่านเลยครับที่จะสั่งซื้อเข้ามานะครับนี่คือเหตุผลนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะว่าไม่บังคับซื้อซื้อกล่องเดียวก็ส่งแต่ถ้าหากอยากจะทำธุรกิจซื้อหลายกล่องก็จะได้ราคาถูกมากกว่านี้
ครับ ครับ ครับผม
นี่แหละค่ะก็นี่คือทางด้านของ
นะ
นิว เคซีไลฟ์ก็ได้บอกมาแบบนี้เลยกันเลยนะคะมาที่ทางด้านของแผนการตลาดบ้างค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ว่าจ่ายจริงหรือไม่จริงหลายคนบอกว่าถ้าเราทำแผนการตลาดพอได้ถึงเป้าแล้วจะมีการจ่ายเงินกระจายรายได้ให้กับลูกทีมต่างๆไหมอันนี้น่าสงสัยค่ะ
ครับ ครับ นิวเคซีไลฟ์เปิดธุรกิจดำเนินธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับมา1ปีแล้ว
ค่ะอืม
นะครับแน่นอนครับยอดเม็ดเงินที่เราจ่ายคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกเนี่ยมากกว่า10ล้านบาท ก็ถือว่าเยอะนะฮะคือเราก็มีการจ่ายทุกเดือนนะครับประมวลผลออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็โอเคเราจ่ายอย่างนี้ให้กับผู้บริโภคแล้วก็คนที่เป็นเขาเรียกเป็นสมาชิกตัวแทนจากบริษัท
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป่านนี้ถ้าบริษัทไม่ได้จ่ายถ้าไม่ได้จ่ายคอมมิชชั่นและจ่ายไม่ได้ตามแผนจริง ป่านนี้ก็อะไรครับ
ค่ะ
ไปแล้วฮะ
อืมถูกฟ้องร้องอยู่มี
มีไม่ไปเดินขบวนฮะ
อ๋อ
ไปที่หน้าอะไรครับไปที่หน้าสคบไปที่
<laughs> สคบค่ะ
SDI ฮะหรือไปที่กปคปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
ไปถึงก็ไปตะโกนครับไม่เอาออกไปไม่เอาออกไป
<laughs> ประท้วงเลยนะคะอาจารย์
นะครับไม่เอาอย่างนี้นะฮะคือไปนี่ไปกันเต็มแล้วฮะ
<laughs> ค่ะ
งั้นของเราเนี่ยแผนการตลาดเราเนี่ยนะครับจ่ายจริงฮะ
อืม
ถ้าเราจ่ายไม่จริงภายใต้ขายความจริงเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมีความสัมพันธ์แผนการตลาดที่จ่ายไม่ได้คือ
อืม
pay over
ค่ะ
คือ motivate กันเกินไปแล้วก็แผนตรงนี้จ่ายสูงมากเหมือนการปั่นเงินครับเอาเงินมาต่อเงินก็มีหลายๆบริษัทครับที่มีปัญหาแล้วล้มเลิกไปก็มีบางบริษัทก็เป็นนายทุนแล้วก็ไม่มีเงินครับก็หวังจะมาจับเสือมือเปล่า
อืม ค่ะ โอ้ไม่ได้เลย
นะครับแล้วก็ชื่อเสียงอีกู๊ดวิลก็ไม่มีนะครับชื่อเสียงก็ไม่มีครับมาหวังเพื่อจะกอบโกยหลอกล่อนะครับจัดโปรโมชั่นนั้นโปรโมชั่นนี้นะครับนำเสนอไปแล้วบังคับซื้อทีละแสนสองแสนบางคนมีการซื้อตัวกัน
ค่ะ อืม โอ้โห ค่ะ
หลายๆบริษัทครับก็มีการปิดไปแล้วแล้วก็มีการดำเนินคดีแจ้งความเยอะแยะไปหมดนะฮะตอนนี้นะครับก็คือแผนการตลาดจ่ายไม่ได้จริงฮะเพราะว่าบางทีมัน pay over ฮะเพราะว่าเขาอาจจะเขาเรียกว่าเอาทีเดียวเลยแล้วเลิกเลยไง
จ่ายไม่ได้จริง อื ม
ได้แล้วเลิกนะครับ
อ๋อ ได้แล้วเลิก
พอได้แล้วเลิกได้ไปสัก100 ล้าน200 ล้านก็เลิกฮะคือขาดความจริงใจ
ค่ะ อืม
ขาดความที่เขาเรียกว่าความรับผิดชอบต่อสังคมขาดความรับผิดชอบต่อขบวนการดำเนินธุรกิจนะครับแน่นอนครับชื่อเสียงท่านก็เสียไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์อืม
นะครับแล้วก็เป็นที่จับตามองของขึ้นแบ็คลิสต์ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ของ SDI อาจจะขึ้นแบ็คลิสต์ของปราบปรามคปค คุ้มครองบริโภคด้วยอาจจะไปถึงกระทรวงการคลังคุ้มครองอะไรนะเศรษฐกิจอะไรด้วยนะฮะ
ค่ะ โอ้โห สำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะอืม
ถูกต้องฮะอาจจะไปถึงนั้นเลยครับฉะนั้นในแนวทางของการทำงานระบบทุกนี้นะครับก็คือหมายถึงว่าเมื่อเราทำเงินธุรกิจแล้วมีการยอดขายดี
ค่ะ
เราก็ควรการเงินสัดส่วนของสมาชิกเนี่ยที่จะจัดส่วนให้ที่จะจัดสรรให้เขาไว้เนี่ยค่าคอมมิชชั่นเนี่ย
จัดสรรต่างๆค่ะ
อย่าเอาเข้าไปใช้ฮะ
อ่า
มีบริษัทใช้เงินมั่วครับเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อบ้านซื้อที่ดิน
โอ
นะครับเมียน้อยเมียหลวงก็มาแย่งกันตบตีกันบางทีก็มีได้เสียผัวเมียกันอยู่ในบริษัทนะครับทะเลาะเบาะแว้งกันกีดกันสมาชิกต่างๆ
้ไม่ได้เลย <laughs> อันนี้ไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ อืม ค่ะ อืม
นะครับคือเอาอกเอาใจกันต่างๆจนผู้ประกอบการบางทีก็หลงไปกับเรื่องของการมีลาภสรรเสริญ
อืม
ได้เงินเยอะแยะก็ไม่รู้จะทำอะไรใช้เงินฟุ่มเฟือยฮะ
ค่ะ
คือเงินนี่เป็นเงินอย่าลืมว่าไม่ใช่เงินของบริษัทอย่างเดียวก็ได้จัดสัดส่วนไว้แล้วนะครับ 60-40 ครับประมาณนี้บริษัทก็จะมีส่วนประกอบบริหารงานมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ 60 40 อืม
40 อีก 60% เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของจับจ่ายสมาชิกในรูปแบบของแม่ทีม
ค่ะ
ในรูปแบบของระดับรากหญ้าอะไรต่างๆซึ่งมีเงินที่ต้องจัดสรรเป็นเรื่องผลประโยชน์เขา
ค่ะ อืมให้ทั่วถึงให้ครอบคลุมต่างๆค่ะ
ฉะนั้นคนที่ทำงานด้านธุรกิจระบบนี้เป็นเนี่ยนะครับเขาไม่เอาเงินตรงนี้ไปใช้หรอกครับเขาจะกันไว้เข้าธนาคารเวลาถึงคอมมิชชั่นออกเนี่ยเขาก็จะกดปุ่มโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ กดปุ่มโอนเงินเลยเข้าเลย
โอนเงินเลยครับก็จะประมวลผลกดปุ่มมันอยู่ที่วินัยการบริหารการเงินด้วยของผู้ประกอบการด้วยนะครับอันนี้คือวิสัยทัศน์แล้วก็แนวทางของการทำงานนะครับฉะนั้นแผนการตลาด
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
จ่ายของ New KC Life ครับจ่ายจริงครับเพราะเราคิดคำนวณประมวลผลมาแล้วเนี่ยครับมันไม่
จ่ายจริงแน่นอน
pay over
อืม
แล้วเป็นแผนซึ่งทำง่าย นะครับทำง่ายแล้วก็ได้ตังค์
ทำง่ายได้จริงและอย่างที่อาจารย์บอกด้วยว่ามี
ครับ
Real time อันนี้ก็สามารถเช็คได้
ครับก็คือแผนตรงนี้นะครับซื้อของได้ของฮะคุณแตงโม
ค่ะอืม
ซื้อของได้ของแนะนำคน
ค่ะ
หรือสปอนเซอร์สนับสนุนมาซื้อสินค้าเนี่ยได้ตังค์
อ่า
ถ้าถามไม่แนะนำคนได้ไหมก็ได้ครับก็วางไว้เฉยๆก็สมัครทิ้งไว้เฉยๆก็เป็นสมาชิกอิสระ
ค่ะ
แล้วก็เพียงแต่ว่ามีคนที่ด้านล่างมาช่วยกันทำเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ได้ตังค์เองแต่ได้มากได้น้อยเนี่ยนะครับท่านก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าแผนการตลาดเนี่ยมันเป็นอย่างไรด้วยบางทีถ้าท่านได้อาจจะได้สัก10,000นะครับแล้วตกใจมันได้มาไง10,000ท่านก็ต้องเข้ามาดูแล้วฮะว่ามันได้มายังไงไม่ต้องทำอะไรแล้วได้ยังไง
อืม อ่า <laughs> บางคนเห็นยอดโอนเข้ามาเอ้ยทำไมอยู่ๆมีเงินเข้ามาก็ตกใจ
ครับ แผนนี้มันเป็นแผนเขาเรียกว่าแผน
อ่า
binary คือแผน binary เนี่ยมันแค่แนะนำแตก2แนะนำได้แค่2คนนะวันนี้ถ้าผมมี10คนเนี่ยผมติดตัวได้2อีก8 คนผมไปติดรอบตัวได้ไหมไม่ได้ฮะเพราะนั้นเป็นแผน
ค่ะ อ๋อ ติดตัวได้สอง <laughs> ค่ะ
stair step ติดรอบตัวด้านล่างไม่ถึงช่วยรากหญ้าไม่ได้แต่ผมก็ต้องเอา8คนลงมาต่อให้คุณข้างล่างคือมาช่วยกันนะสนับสนุนกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
นี่คือแผนการตลาดที่มันเอื้ออำนวยให้
อ่า
นะครับนี่คือแผนการตลาดที่เราจ่ายจริงนะ
ค่ะอีกหนึ่งข้อค่ะอาจารย์ปิดเบรกนี้กันเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเขาบอกว่ามาก่อนได้เปรียบจริงหรือเปล่าคะอาจารย์เริ่มต้นก่อนมีชัยไปก่อนชนะไปก่อน <laughs> ค่ะ
ครับ ครับผม แน่นอนครับอันนี้สัจธรรมนะท่านผู้ชมครับต้องยอมรับครับมาก่อนได้เปรียบ
อ่า
วันนี้ผมทำอะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็ได้เปรียบ
ค่ะ
ถูกไหมอะไรที่ทำใหม่ๆอย่างเช่น Facebook อ่ะของซักเกิลเบิร์กมาใหม่ๆเขารณรงค์เขาทำของเขาเขามุ่งมั่นที่จะทำเขาก็มาก่อน
อืม
นะครับหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็ทำอะไรเขามาก่อนไง
ใช่เริ่มต้นก่อน
คือเขาไม่อะไรครับเขาเรียกไม่ลังเลสงสัย
ค่ะ
นะครับเขาเรียก เห็นอะไรปุ๊บเราก็ตัดสินใจได้เลยคาดคะเนคำนวณประมวลผลได้เลยก็สามารถทำได้เลย
อืม
นะครับไม่งอมือจับเจ้าอันหิวดื้องอมือจับเจ้านะครับสามารถตัดสินใจก็มาก่อนได้ก่อนก็ถูกแล้วฮะ
อยากทำอะไรตัดสินใจมาทำก่อนประสบความสำเร็จก่อนค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ฮะเหมือนวันนี้เราอยากจะได้ที่ first class เนี่ยเราไปจองก่อนเราก็ได้ก่อนไง
ค่ะ อื
นะครับวันนี้เราอยากจะขึ้นรถ
ม <laughs> ค่ะ
ก่อนนะครับเราอยากจะนั่งที่สบายก่อนจองพื้นที่ก่อนเราไปจองไว้ก่อนเราก็ได้ก่อน
จองก่อนเลยค่ะ
นะครับพอเต็มแล้วรถออกถ้ามันเต็มแล้วเราบอกเราจะไปบางทีรถมันเต็มแล้วคุณก็จะไปมันเต็มแล้วคุณจะไปได้ไงนะครับถ้าคุณไปช้าก็ตกรถ
ค่ะ รอคันใหม่ดีกว่า <laughs> ค่ะ
ถูกคุณไปช้าก็ตกเครื่องบินนะเครื่องบินเขาออกเวลานี้คุณบอกเอ้ยไม่เอาสงสัยขี้สงสัยประเภทขี้สงสัยเหมือนสมชายนะครับเวลาจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันจะมีเครื่องตาชั่งอยู่เครื่องนึงเขาสงสัยขึ้นไปชั่ง
อืม
เขารู้หมดเลยนะตาชั่งมันบอกคุณสมชาย
<laughs> ค่ะอาจารย์
คุณออกเครื่องบินคุณออกเวลา เที่ยว GT เท่านี้เวลาเท่านี้เท่านี้ น้ำหนักคุณเท่านี้ส่วนสูงนี้ไอ้สมชายก็สงสัยเอ๊ะเครื่องนี้มันรู้ได้ไงประวัติเราทั้งหมดเลยสงสัยฮะ
อืม
คือเขาสงสัยไงก็ชั่งอีกสงสัยอีกจนเครื่องบินออกไปก่อนไอ้นี่ยังสงสัยกับเครื่องตาชั่งอยู่คือขี้สงสัยไง
ค่ะ <laughs> ที่สงสัยอ่า
ก็เลยตกรอบตกไฟไปนั้นเขาบอกว่าขี้ลังเลสงสัยก็ดีครับเป็นคนรอบคอบแต่ว่าต้องมีเหตุและมีผล
ค่ะ ใช่ไม่ใช่ว่าจะสงสัยแล้วก็หวาดกลัวไปทุกอย่าง
นะครับ งั้นมาก่อนได้เปรียบเป็นเรื่องปกติครับวันนี้นิวเคซีไลฟ์ท่านมาก่อนตอนนี้เรากำลังจัดทัพ
ค่ะ
เราเสริมเติมทัพเสริมเขาเรียกกลุ่มแกนผู้นำเราพยายามทำธุรกิจเขาเรียกทั้งทางอากาศและทางดินและทางน้ำทางบก
อืม ทุกทางเลย
ทุกทางครับเขารุ่นติดตาและติดหูนะครับยังไงท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะคะกับ20คำถามถามตอบกับข้อข้องใจในวันนี้ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวกับรายการกล้าท้ารวยค่ะ